เอามา
ไม่พี่
อย่าโดนตบเลยไง มองอะไร อยากมีเรื่องเหรอ
มะม่วงค่ะ มะม่วงหวานๆค่ะ3 โล 100ค่ะ มะม่วงไหมคะพี่
ขายไงครับ
35 3 โล 100ค่ะ
อืมถ้างั้นเอา3 โลนะ
ได้ค่ะ
น่าจะ3 โลแล้ว โอเค นี่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ
น้องมะม่วงขายยังไงเนี่ย
35 3 โล 100เลยค่ะ พี่เลือกเองเลยนะคะ
มะม่วงสวยดีนะเนี่ย
ค่ะ
อัน เงินอยู่ไหน เอามาให้พี่หน่อย
ฉันเพิ่งให้พี่ไปเมื่อวันก่อนเองนี่ พี่ใช้หมดแล้วเหรอ
พี่ใช้หมดไปตั้งนานแล้ว เร็วๆ เอาเงินมาให้พี่หน่อย อย่าพูดมาก มีแค่นี้เองเหรอ เงินแค่เนี่ยเอาไปกินเหล้ายังไม่พอเลย เอามาอีกดิ
ฉันไม่มีแล้วจริงๆพี่ ฉันมีแค่นี้แหละ
พี่บอกให้เอามาอีกไง แล้วนั่นอะไร
พี่แต่ เงินนี้ต้องเก็บไว้จ่ายค่าเทอมลูกนะ
เอามา
ไม่พี่
อย่าโดนตบเลยไง
ใช่หรือเปล่านะ
มองอะไร อยากมีเรื่องเหรอ
น้อง น้องใช่ น้องอันหรือเปล่า
นี่พี่
พี่เมย์ไง จำได้ไหม
เมย์ อ๋อ พี่เมย์ ไม่เจอกันตั้งนาน สบายดีไหมพี่
พี่สบายดีจ้ะ แล้วอันล่ะ สบายดีไหม ไปไงมาไงเนี่ย ถึงมาขายมะม่วงอยู่ตรงนี้
ก็เรื่อยๆค่ะพี่ ฉันตกงานไม่มีงานทำ ก็เลยมาขายมะม่วงอย่างที่พี่เห็นนี่แหละค่ะ
อ๋อ แล้ว ผู้ชายคนเมื่อกี้ ใครเหรอ ทำไมเขาถึง ทำอันขนาดนั้นล่ะ
เขาเป็นสามีของฉันเองค่ะ
สามีอันเหรอ ทำไมเขาถึงทำกับอันขนาดนั้นล่ะ
ช่างมันเถอะค่ะพี่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ไม่มีอะไรได้ยังไง ก็เห็นเห็นอยู่อะว่าเขาทำร้ายอันอะ
คือ
มีอะไรไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
สามีของฉัน วันๆไม่ทำอะไรเลยค่ะพี่ เอาแต่ขอตังค์ฉันใช้อย่างเดียวเลย วันๆก็เอาตังค์ไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนจนหมดเลย ทุกวันนี้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่
อืม แล้วอันอะมาตากแดดตากลมขายมะม่วงอยู่อย่างเงี้ย วันหนึ่งจะได้กี่บาทกันเชียว
ก็พอได้อยู่ค่ะพี่ ดีกว่าไม่มีอะไรทำเลย
อืม เอาอย่างนี้ไหม อันมาทำงานที่บริษัทพี่สิ พอดีว่าที่บริษัทพี่อะต้องการพนักงานฝ่ายบัญชีอยู่หนึ่งตำแหน่ง อันมาทำงานกับพี่นะ
จะดีเหรอคะพี่เมย์ หนูจบแค่ม.6 เองนะ
ไม่เป็นอะไรหรอกน้อง ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งตั้งแต่เกิดหรอก มันฝึกกันได้
เออ
อ่ะ นี่ นำบัตรพี่จ้ะ พร้อมเมื่อไหร่ก็โทรมาหาพี่นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
งั้น มะม่วงเนี้ยพี่เหมาหมดเลยละกัน พี่จะไปเลี้ยงพนักงานที่บริษัทพี่
ได้ค่ะพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เออ แล้วปกติสามีของอันไปดื่มเหล้าที่ไหนเหรอ
อ๋อ หน้าปากซอยนี่เองค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรื่องสามีของอันพี่จัดการให้นะ แล้วก็มะม่วงเนี้ยเดี๋ยวพี่มาเอา
ค่ะพี่
อ่ะ นี่จ้ะค่ามะม่วงไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่มาเอานะ
เฮ้ย
พวกมึงกินเต็มที่เลยนะ มื้อนี้กูเลี้ยงเอง
เออ จัดไป
เออมึง กูมีธุระ กูขอตัวกลับก่อนนะ
เออ
ไว้เจอกันนะมึง
เออ กูก็มีธุระเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวกูขอไปก่อนนะ เบอร์มึงไปส่งกูหน่อยดิ
โอเค ไป
ไว้เจอกันนะมึง
โอเค ไว้เจอกันนะเพื่อน
เออ ขับรถดี
บ๊ายบาย
น้อง
ๆเอ๊ะ พี่เมื่อกี้นี่ พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มาหาผมถึงที่นี่
พี่ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พี่ก็แค่อยากมาขอนั่งดื่มด้วยคน หวังว่าน้องจะไม่รังเกียจพี่นะ
ได้ ไม่มีปัญหา ผมขาดเพื่อนกินอยู่พอดี นะนั่งนั่งนั่ง แก้วนี้ได้ไหมพี่ยังไม่ได้ใช้
ได้จ้ะ
นะชน เต็มที่เลยนะพี่ผมเลี้ยงเอง
เออน้อง พี่ขอถามน้องตรงๆเลยนะ น้องกับภรรยาของน้องมีปัญหาอะไรกันเหรอ
เมื่อกี้เหรอพี่ ไม่มีอะไรหรอกพี่ เมียผมมันไม่ได้เรื่อง ไม่มีปัญญาหาเงินเยอะๆวันๆเอาแต่ขายมะม่วงอย่างเดียวจะได้เงินสักกี่บาทกันเชียว แถมยังขี้บ่นจู้จี้จุกจิกอีก พูดแล้วอารมณ์เสีย นะชนชนชน
แต่น้อง ที่เมียน้องเขาจู้จี้จุกจิกแบบนั้นน่ะ ก็เพื่อครอบครัวน้องนะ
ผมแค่ขอเงินเลี้ยงเหล้าเพื่อนแค่นี้มันยังไม่ให้เลย และเพื่อนที่ว่าก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อผมทั้งนั้น เลี้ยงแค่นี้ จะอะไรกันนักหนาวะ ทำไมต้องจุกจิกกันด้วยก็ไม่รู้
ทำไมงั้นเหรอ เพราะเขาคือเมียน้องไง เขาคือคนที่จะใช้ชีวิตกับน้องไปทั้งชีวิตเลยนะ แล้วถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมากับน้องจริงๆ คนที่จะอยู่เคียงข้างน้องอ่ะ ก็คือเมียน้องนะ
เมียผมงั้นเหรอ ผมมีเพื่อนดีๆตั้งเยอะ ไม่จำเป็นหรอก
น้อง พี่ไม่ได้ว่าน้องนะ แต่เพื่อนน้องที่ว่าดีอ่ะ ไม่มีใครพึ่งได้สักคนหรอก ถ้าไม่เชื่อ น้องก็ลองโทรหาเพื่อนน้องดูสิ แล้วก็บอกว่าน้องไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ดูสิว่าจะมีใครเป็นห่วง แล้วก็มาหาน้องบ้าง แต่ถ้ามีอะนะ มื้อเนี้ย เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
เลี้ยงเหรอ โอเค พี่พูดเองนะ พี่คอยดูแล้วกัน
ฮัลโหลตาล มึงจะตามกูไปกินเหล้าอีกแล้วเหรอวะ
เปล่า ตอนนี้กูอยู่โรงพยาบาลนะ มึงมาหากูที่โรงพยาบาลหน่อยได้ปะ
ฮะ อะไรนะ
มึงมาหากูที่โรงพยาบาลหน่อย
พี่ไม่ว่าง พี่กำลังยุ่งอยู่แค่นี้ก่อนนะ
ฮัลโหลตี ตี
ใครจะไปหามึงวะ โง่
ตี ตี เดี๋ยวเอาใหม่นะพี่เมื่อกี้ไม่เกี่ยว
ฮัลโหล
เดีย
มึงจะชวนกูไปกินต่อแล้วเหรอวะ
ไม่ใช่ กูขอยืมเงินหน่อยดิ1,000อ่ะได้ปะ
ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล สัญญาณไม่ค่อยดีเลยว่ะ ฮัลโหล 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 ใครจะโง่ให้มึงยืมวะ
ฮัลโหลเป๋อ กูมีเรื่องจะรบกวนหน่อยว่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โถ่เว้ย
เอาอย่างนี้นะน้อง น้องลองโทรหาเมียน้องดูสิ
ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหลอัน สามีอันเมามากเลยนะ มาหาที่ร้านได้เลย
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย แล้วพี่ไปรู้จักเมียผมได้ไง
พี่กับอันอะรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว พี่รู้จักนิสัยอันดี เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะ ว่าอันจะมาหรือเปล่า
เมียผมเนี่ยนะจะมา ไม่มีทางหรอก
คอยดูนะชนแก้วจ้ะ
พี่ตาล ตาล เป็นอะไรมากหรือเปล่าพี่ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
อัน
น้องเห็นหรือยังว่าใครรักและเป็นห่วงน้องมากที่สุด
อัน ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมไม่น่าทำแบบนั้นกับคุณเลย
น้อง พี่จะบอกอะไรให้น้องฟังไว้นะ ผู้ชายส่วนใหญ่ต้องการให้ผู้หญิงเข้าใจเขา แต่ในทางกลับกัน ผู้หญิงอ่ะเขาต้องการให้ผู้ชายรักและใส่ใจเขามากกว่านะ น้องอย่าทำให้เขาต้องรู้สึกว่าเขาเป็นคนนอกเลย
ผม
น้องรู้ไหม ตอนที่น้องทะเลาะกับพ่อแม่ พ่อแม่น้องไม่เคยแค้นแล้วก็เก็บมาใส่ใจเลย น้องมีลูก ต่อให้น้องจะว่าลูกน้องยังไง ลูกของน้องก็ยังเป็นลูกของน้องอยู่ดี แต่นี่เมียนะ มันไม่เหมือนกัน ถ้าน้องไม่รัก ไม่ดูแล ไม่ใส่ใจ ไม่รักษาเขาไว้ให้ดี แล้วถ้าวันหนึ่งเขาสุดจะทนขึ้นมาแล้วก็ เขาอาจจะหนีน้องไป และไม่มีวันกลับมาหาน้องอีกเลย
พี่ครับ ผมรู้ครับ ว่าผมผิดไปแล้ว ต่อจากนี้ไป ผมจะรัก และดูแลเอาใจใส่ เมียผมให้มากๆ ให้ดีกว่าที่ผ่านมาเลยครับ
อืม พี่หวังว่าสิ่งที่น้องพูดเนี่ย น้องจะรักษาคำพูดนะ ลูกผู้ชายต้องรู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดี เนี่ย มันคือหน้าที่ของลูกผู้ชาย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ อัน พี่ขอโทษนะ ต่อไป พี่จะปรับปรุงตัวใหม่ พี่จะทำหน้าที่สามีให้ดีมากกว่านี้ พี่สัญญา
สัญญานะ